ไขข้อแตกต่างระหว่าง MG5 และ MG5 10 ปี Anniversary สำหรับ MG5 รุ่น 10 ปี Anniversary ราคาเพียง 589,900 ซึ่งเป็นรุ่นฉลอง 10 ปี MG มาด้วยการตกแต่งที่ไม่เหมือน MG5 รุ่นปกติ ข้อแรกเลยค่ะ มาด้วยสี Canyon Grey สีเทานมแบบนี้สวยๆพิเศษเลยค่ะ ข้อที่ 2 ค่ะ นั่นก็คือ อุปกรณ์ตกแต่งสีดำเงาที่จะมาพร้อมกระจกมองข้างและมือจับประตู ซึ่งแตกต่างจาก MG5 ตัวธรรมดาค่ะ ที่เป็นสีเดียวกับตัวรถ ข้อที่ 3 ค่ะ ล้ออัลลอยขนาด 17 นิ้วที่เป็นสีดำด้านพร้อมกับสัญลักษณ์ 10 ปี Anniversary ซึ่งถ้าเป็นรุ่นปกติจะเป็นสีดำปัดเงาแบบนี้ค่ะ สำหรับรุ่นปกติโลโก้ MG และโลโก้ MG5 จะเป็นสีโครเมียมแบบนี้ค่ะ สำหรับรุ่นพิเศษนะคะโลโก้ MG และโลโก้ MG5 จะเป็นสีดำเงาแบบนี้ค่ะ และรุ่นนี้ค่ะจะมีโลโก้ 10 ปี Anniversary ติดมาให้แบบนี้เลยค่ะ สำหรับ MG 50 ปี Anniversary รับแคมเปญพิเศษช่วงงานมอเตอร์โชว์ไปเลย ฟรีดาวน์ให้ถึง 5% ของราคารถ หรือลูกค้าจะเลือกรับดอกเบี้ย 0% นาน 48 เดือน และเรายังแถมประกันภัยชั้นหนึ่ง พร้อมชุดแต่งรอบคัน ฟิล์มเซรามิก และของแถมอีกมากมาย สนใจเป็นเจ้าของติดต่อบีม 0656679982 หรือพบกันที่โชว์รูม MG ABLE รามคำแหงค่ะ
I lay my life back on the line. I lay my life back on the line. 'Cause I got the blues. I lay my life back on the line. I lay my life back on the line.